ซื้อของ อืม ไปแต่จ้าเข้าบาทนี่ ไปซื้อของฝากไปให้ลูกตัว สองตายายเด้อยู่บ้านก็อยู่กันสองคน ตายาย ก็มียายอยู่น้ำกับยายเฒ่ายายทวดอีกผู้หนึ่ง บ้านนี้ก็ของลูกเต้าก็อยู่กรุงเทพเบิดอีกลูกผู้หนึ่งที่เพิ่นบรรจุใหม่เพิ่นก็อยู่เมืองเลย ก็เลยได้อยู่กัน เฮาสิซื้อหยังแน่ อยู่ตลาด ป้าน่ะจ้า ย่างเมืองก่อนบ่
อืม
อืมนักเลย ซื้อประจำมันสดดี
นี่บ่
เออ
เนี่ยแดงๆนี่
ดักแด้นะครับเลือกได้ไหมครับผม
ยาล่ะ
เออ
ถุงใหญ่ร้อยหนึ่งจ้า
อืมดักเด้
ถุงถุงเท่าใดล่ะ
ถุงละร้อยครับถุงใหญ่ครับผม
โอ้ถุงเขียนไว้อยู่ตรง
เอาสองถุง
ครับผม
จ้ะ <laughs> หนังก็มีต้น
หนังก็มีครับผม
<laughs>
ขายยังไงหนังล่ะ
หนังขายยังไงล่ะ
อันนี้ขีดละยี่สิบบาทครับผม
เอออันมัดนี่ดิ
ถุงละร้อยครับผม
เนี่ย ปาดไม่ได้กิน
เขาบอกหลายเขาขีดเดียวก็พอซื้อไปเลย
เออ เอาน้ำเนี่ยล่ะจักขีดหนึ่ง เพิ่นจะไปแกงใส่ผักขี้เหล็ก
อ๋อ
จ้า
อันนี้หนังแห้งเลยพี่น้อง
หนังแห้ง
หนังแห้ง
นี่หนังสันทอมันครับผมมันจะฟังเล่าครับผม
เออ
โอ้หนังสันพ่อ
หนังแท้วะล่ะ
นี่ครับ ของแท้ครับผม
พ่อเคยถืออยู่เลยโอ้ย
นี่แล้วพอเสียบผมก็ไปกี้อยู่ครับผม
ว่า อืม
ผมก็ไปกี้อยู่
สามอันเด้อลูก
สองขีดครับผม
จ้า
สี่สิบบาท
อันนี้เพิ่นเลี้ยงนี่เนาะ
นี่ยังไง
อัน อืม โอ้ของสีลืม ป๊าบ
เบิ่งเบิ่งของปลาเลยบอกไปในของปลาพี่น้อง
เออเบิ่งของปลา บ้านเห็ด
เอาว่าจ้าร้อยเดียวจ้าไม่จะกี่
เห็ด
อันนี้ห้าสิบบาทจ้ะ
อืม
เบิ่งเห็ดไทย
เฮ็ด
ขันคนยืมมาแลกก็อยากให้แลกว่าสินะ
เห็ดไทย
คุณ
เฮ็ดดินห้าสิบบาท
เออ
ไม่ได้จากเลย ร้อยหนึ่งจ้า
อืม
ใช่มันหาสิบ หาสิบคือดอกบานจ้า
อืม เห็ดแกง
บักฮุงเศร้าบาทจ้า
เบิ่งบักหอย เบิ่ง
แมงดาสิ
เรื่องดาตัวว่า นั่น น้ำไม่ไง
แมงดาหอมบ่นี่
หอม
จะไปเบิ่งปลาบ่
เออเบิ่งปลา จะเบิ่งปลา
ถุงละร้อยค่ะสองถุงละแปดสิบร่วมกันได้จ้ะจ้ากับปลาย่อน หนูว่าออกนะคะหนูว่าบ้านจ้า
น้องงัว
หนังว่า
มันบ่เป็นแล้ว นี่นี่ มันยัง มันมันได้ผิดคนเลยนี่
ฮะ
ไปไปคือ
สี่
อืม
เอาไป
เอาหวกเพิ่น
เออ
หวกกบก็มีเยอะแยะเลยหวกกบ
โอ้โห
น้องวัว
โอ้
พุ่นน่ะ เนื้อฟาน ครับ กระท้อน ผลไม้
เดี๋ยวหนุ่ยไม่กินข้าวจี้น้ำนะ
บ่อน
หนุ่ยไม่กินข้าวจี้หนุ่ย
บ่นั่นติ
ปั๊บบาทนี่ ได้ของแล้วเฮีย
ได้ของครบแล้วติ
ของโปรด เออ ใส่รถเอา
เดี๋ยว ถอยเอาอีกถอยไปอีก
ได้ของแล้ว
อืม
ใส่รถป้องกันอย่างดี น้องมานี่ได้ปลาแห้ง ได้ ได้ดักแด้ที่เอาไปฝากลูก อัน ได้หนัง หนังแห้ง หนังแห้งสำหรับเอาไปจี้เสียไปแกงใส่ผักขี้เหล็ก ท่านตัว แนวได้กินตองตายายก็คือ ข้าวจี้ <laughs> เมื่อบ้านก็ไปเบิ่งกันอยู่บ้านอีกที่หนึ่ง ไป ตาจักบ้านนี่พาข่อยเมื่อของก็ได้ครบเบิดแล้วเมื่อบ้านท่านตัวเฮา เมื่อบ้านไปเตรียมของเตรียม วัตถุดิบที่สิส่งไปให้ลูกอยู่กรุงเทพ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำว่าเฮาส่งหยังแหน่ไปให้ลูกเฮา อยู่กรุงเทพ ด้วยความเป็นห่วงลูกเต้าล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปอยู่กรุงเทพ เกิดภาวะโรคโควิด บ้านนี้ออกไปตลาดตะลี่ก็ยาก ไปทำงานก็ยากได้เฮ็ดงานอยู่บ้าน ก็เลยสิได้ฝากของไปให้ลูกเออพี่น้องเดี๋ยวฮอดบ้านแล้วค่อยเบิ่งอีกที่หนึ่ง แต่จักขับรถจ้ะได้แดกๆมาแล้วก็สิขัวตัวพี่น้องบ้านนี้ ขัวมันเย็นแล้วก็สิได้แพ็คส่งไปลูกกรุงเทพ ใส่สมุนไพร มีว่ามีตะไคร้ มีใบเตยมีใบมะเดื่อเป็นผู้ไทย มีตะไคร้มีใบมะกรูด ที่ยายราสิ ขัวเป็นสมุนไพรให้ไป ก็จะได้ลงดักแด้ เห็นบ่มันหอมสมุนไพรถือ ความร้อนมันก็หอม ค่อยๆ ให้มันคลุก ใส่กับสมุนไพร อยากบ่ไทยกรุงเทพ <laughs> อันนี้ก็สิส่งไปลูกอยู่กรุงเทพนั่นแหละจ้า เพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเพิ่นออก คือยากอันนี้คืออาหารโปรดของเพิ่น ลูกสาว เพิ่นจ้า สิเข้ม ใส่ซีอิ๊วขาว เพิ่มความหอมนิดหน่อย แตก แต่นี่ก็เริ่มแตกแล้วขันเท้าทอดผักขัวบ่เป็นนะ มันสิแตกไข่มันสิออกพี่น้อง จ้า พี่น้องเอ้ยบาทนี่ แพ็คของใส่กล่องเล็กบาทนี่ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งข้าวสารดู นี่ข้าวสารข้าวสารเจ้ามะลิส่งไปให้ลูก แล้วก็มีดักแด้ ดักแด้ยายราสิใส่ถุงนี้อีกห้องหนึ่ง กันเพื่อว่ามันแตกมันกระแทก นี่ปลาแห้ง เนี่ย นี่บักนาว พี่น้องนี่บักนาว นี่ปลาแห้งนะมาแต่งกัน
บักนาวเจ้าก็ปลูกเองติ
โอ้ยบักนาวไม่ได้ปลูกดอกบักนาวไปสวนอัน คู่เพชรไก่ใกล้บ้านเพิ่นให้มาบักนาวไรแม่ แล้วพี่น้อง ของที่สิส่งให้ลูกก็ได้ ไหนแล้วเนาะ มันเกิดภาวะจังสี่ก็ได้ส่งนั่นส่งนี่ให้ลูกกินแล้วเดี๋ยวตูนลูก อยู่ทั้งนั้น จ้าพี่น้องสิได้ไปห่อญี่ปุ่นละไปติดเก็บญี่ปุ่น ปะเอ้าปาดนี่
หนักบ่ล่ะ
กันนักหน่อยๆ